สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจในช่วงเที่ยงวันนี้กันค่ะสำหรับทิศทางการลงทุนและแนวโน้มการขยายกิจการในประเทศนะคะ ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันค่ะ เพราะว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะสะท้อนถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และความเชื่อมั่นของภาคเอกชน ซึ่งในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะ การลงทุนไม่ค่อยสดใสนักจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ผู้ประกอบการถอดใจและล้มเลิกกิจการไปหลายรายค่ะ โดยมีตัวเลขที่สะท้อนออกมาจากจำนวนผู้ประกอบการที่ยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจใหม่ทั่วประเทศนะคะ ลดลงไปร้อยละ สิบเก้า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ แม้ว่ายอดการขอจัดตั้งธุรกิจใหม่ในเดือนมิถุนายนเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าจะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่หากเทียบเดือนมิถุนายนปีนี้กับปีที่แล้วจะพบว่าลดลงประมาณร้อยละสิบค่ะ ส่วนแนวโน้มการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังจะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนแรกของไตรมาสสามและเป็นเดือนแรกที่เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์จะมาเปิดเผยตัวเลขให้ทราบกัน ต้องติดตามกันว่าหลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.เข้ามาบริหารประเทศทำให้สถานการณ์การเมืองชัดเจนมากขึ้น ผู้ประกอบการมีความเชื่อมั่นมากขึ้น จะมีส่วนช่วยผลักดันให้การลงทุนขยายตัวได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวของทางฝั่งของกระทรวงคมนาคมกันบ้างนะคะ โดยกรมการขนส่งทางบกค่ะจัดงานครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี พร้อมกับเปิดประมูลป้ายทะเบียนรถผ่านอินเทอร์เน็ตครั้งแรก ตั้งเป้ารายได้ สิบแปด ล้านบาทค่ะ นางสร้อยทิพย์ไตรสุดปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในในงานวันคล้ายวันสถาปนากรมการขนส่งทางบก ครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี พร้อมกับเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถตู้และรถกระบะผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรกนะคะ โดยรถตู้เปิดประมูลในหมวดฮอนกฮูกลอลิงระหว่างวันที่ สิบสามถึงสามสิบ สิงหาคม ส่วนรถกระบะจะเปิดประมูลในหมวดหนึ่งทอพุเท่าทอพุเท่านะคะ คือมีทอพุเท่าสองตัว ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ โดยประชาชนสามารถเข้าร่วมประมูลได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม นะคะ รายได้จากการประมูลในครั้งนี้ค่ะ จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากรถ ซึ่งกรมการขนส่งทางบกตั้งเป้ารายได้จากการประมูลทะเบียนรถตู้ไว้ที่ สิบ ล้านบาท และรถกระบะอีก แปด ล้านบาทค่ะ ส่วนการจัดงานครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปีได้มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานที่ได้รับรางวัลคุณภาพการให้บริการประชาชนถึง สิบเอ็ด ปีด้วยกันนะคะ อาทิการจัดตั้งศูนย์ประวัติผู้ขับรถสาธารณะ นวัตกรรมการรับชำระภาษีรถประจำปี ผ่านโทรศัพท์มือถือ และแผนพัฒนาการขนส่งระหว่างประเทศ เพื่อรองรับการเปิดเสรีอาเซียนค่ะ ขณะที่ไปรษณีย์ไทยนะคะเดินหน้าพัฒนาระบบโลจิสติกรองรับการเติบโตของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะและการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยบริการขนส่งครบวงจรทั้งในและต่างประเทศค่ะ นางสาวอนุสราจิตมิตรภาพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยเปิดเผยค่ะว่าการขยายตัวของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ส่งผลให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าและโลจิสติกเติบโตตามไปด้วยนะคะประกอบกับการเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปรษณีย์ไทยจึงเร่งพัฒนาการขนส่งทั้งในและต่างประเทศเพื่อรองรับการเติบโตโดยเปิดบริการโลจิสโพสต์รับฝากส่งสิ่งของขนาดใหญ่น้ำหนักสูงสุด สองร้อย กิโลกรัมส่งถึงที่ทำการไปรษณีย์ปลายทางภายใน สามถึงเจ็ด วันทำการค่ะเช่นมอเตอร์ไซค์เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้สำนักงาน โดยมีที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศให้บริการกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่งนะคะเสริมด้วยบริการ Logis Post Plus ส่งถึงบ้านภายใน สาม วันนำร่องให้บริการที่ทำการไปรษณีย์ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและอำเภอเมืองทุกจังหวัดค่ะ ส่วนการขนส่งระหว่างประเทศนะคะได้เปิดบริการ Logis Post World ณ ที่ทำการไปรษณีย์ แปดสิบเก้า แห่งทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดปัจจุบันส่งถึงปลายทาง สามสิบสอง ประเทศนะคะอาทิสหรัฐอังกฤษญี่ปุ่นอิตาลีจีนลาวพม่าและเวียดนามค่ะ ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการวันนี้วันแรกนะคะดัชนีปรับตัวขึ้นได้มากกว่าตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคค่ะด้านตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดวันอังคารลดลงไปเล็กน้อยจากความกังวลต่อสถานการณ์ระหว่างยูเครนกับรัสเซียและดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเยอรมนีนะคะที่ดิ่งลงแรงในเดือนสิงหาคมแต่ระดับต่ำสุดในรอบสามปีค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์ลดลงไป เก้าจุดสี่สี่ จุดปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบจุดห้าสี่ จุด NASDAQ ลดลง สิบสองจุดศูนย์แปด จุดค่ะปิดที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดสองห้า จุดส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงไป สามจุดหนึ่งเจ็ด จุดถือว่าประคองตัวลดลงเล็กน้อยนะคะท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบางค่ะ ฝั่งตลาดหุ้นในเอเชียภาคเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ปรับตัวขึ้นจากฟันโฟที่ไหลกลับเข้ามานะคะโดยนิเกอิตลาดหุ้นโตเกียวเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้า จุดแต่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ จุด ฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดภาคเช้าที่ระดับ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสาม สิบจุดเก้าสาม จุด ลดลงไปเล็กน้อยค่ะ ห้าสิบแปดจุดสี่แปด จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ ปิดภาคเช้าวันนี้หลังปิดหลังปิดทำการไป สอง วันนะคะ ปรากฏว่าดัชนีพุ่งขึ้นไปถึง สิบเก้าจุดสี่สาม จุดค่ะ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ขณะที่สถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐงวดส่งมอบเดือนกันยายนนะคะ ลดลงไป เจ็ดสิบเอ็ด เซนต์ปิดที่ เก้าสิบเจ็ด เหรียญ สามสิบเจ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนลดลงไป หนึ่ง เหรียญ หกสิบหก เซนต์ค่ะ ปิดที่ หนึ่งร้อยสาม เหรียญ สอง เซนต์ต่อบาร์เรล ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สิบสาม เดือน หลังสำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ นะคะ ได้ออกมาปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกในปีนี้ลงค่ะ ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศนะคะ เปิดตลาดเช้านี้ ราคาทองในบ้านเราลดลงไป ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ เนื่องจากว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น โดยทองคำแท่งนะคะ ราคารับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนรูปพรรณนะคะ ขายออกที่บาทละ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ